สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงค่อนข้างจะหัวเลี้ยวหัวต่อนะฮะ ผมว่าการเมืองในประเทศไทยเนี่ย น่าจะ เป็นที่กังวลมากนะ ผมสังเกตได้ สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงค่อนข้างจะหัวเลี้ยวหัวต่อนะฮะ ผมว่าการเมืองในประเทศไทยเนี่ย น่าจะ เป็นที่กังวลมากนะ ผมสังเกตได้นะจากการที่ หนึ่งเนี่ยนะฮะมันคล้ายๆตอน ตอนไม้หนึ่งโดนสังหารชีวิตนะโดนสังหารจนเสียชีวิต แล้วก็ หลังจากนั้นไม่กี่วันก็เป็นการรัฐประหารปีห้าเจ็ด สิ่งคล้ายๆกันก็คือ มันมีการปิดกั้น นะ ปิดกั้นข่าวสาร สำคัญสำคัญนะคลิปที่นะเป็นเรื่องแนวทางการต่อสู้หรือว่าเป็นเรื่องสถาบันกษัตริย์และโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการฆาตกรรมนะบุคคลสำคัญสำคัญ คือ อะไรที่มันเป็นหลักฐานสำคัญสำคัญเนี่ยนะ มันมีข่าวมันมีปรากฏการณ์ว่านะ YouTube เนี่ย ได้ไปไล่นะ remove คือ เอาออกเลยอะเนื้อหาคลิปส่วนที่มันเกี่ยวกับเรื่องเช่นเรื่องลุงสนามหลวงที่ผมรายงานข่าว ออกจาก YouTube แล้วก็เอาออกจากบล็อกด้วยนะ ซึ่งบล็อกเกอร์เนี่ยมีอยู่หลายเว็บไซต์ที่โดนเอาออกเลย unpublish เลยด้วยข้อหาเนี่ยนะซึ่งมันไม่ไม่สมเหตุสมผลนะอ้างว่าไปบูลลี่อะไรเงี้ยทั้งที่เรื่องนะลุงสนามหลวงเนี่ยมันไม่เกี่ยวเลยไม่ใช่การบูลลี่และพูดในนามภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชน ก่อนที่ คุณไม้หนึ่งเนี่ยจะถูกสังหารเนี่ยนะ วันเดียวกันนั่นเองนะ สถานี YouTube ของมหาวิทยาลัยประชาชนนะโดนเอาลง นะหาว่านะมีเนื้อหาอย่างนั้นนี้ซึ่งผมต้องถึงขนาดต้องแต่งตัวไปเลยวันรุ่งขึ้นนะนอนก็ไม่ได้นอนนะช่วงนั้นนี่แบบลุ้นสุดๆ ก็ นะต้องเข้าไปที่ YouTube แล้วจนต้องแจ้งให้หัวหน้าเข้าใจว่านี่จะมาลบช่องนี้ไม่ได้นะนะความเป็นมาเป็นไปอะไรยังไงเนี่ยนะซึ่งเขาก็บันทึกเอาไว้ว่าช่องนี้เนี่ย นะไม่ให้ ไม่มายุ่งเกี่ยวนะมันถึงอยู่รอดมาถึงทุกวันนี้ได้การ นะไล่ปิดไล่กั้นอย่างนี้นะแต่วันนี้หนักมากนะ คลิปที่ผมนำเสนอนี่พี่น้องสังเกตยอดวิวนะแล้วที่น่าตกใจคือ subscribers เนี่ยวันนี้เนี่ยเรียกว่าช่องเนี่ยโดนปิดตายไม่มีคนเข้ามาเพิ่มเลยนะมีแต่ลดลงลดลงแบบผู้ภาพน่าใจหายมาก นะ แต่ก็ดีหน่อยที่เรามีช่องอื่นนะซึ่งผมไม่บอกว่าช่องไหนบ้างนะยอดวิวมันเพิ่มนะมันเพิ่ม นะ ก็น่ายินดีนะ บางที่เนี่ยนะเป็นแสนก็มีนะบางอันเป็นหลักหมื่นสองหมื่นเนี่ย เกิดขึ้นบ่อยๆก็นะไม่บอกนะครับว่าอยู่ตรงไหนแต่พี่น้องเนี่ยต้องช่วยกันนะในส่วนที่เราอยู่ข้างหน้าเนี่ย แล้วการจะเดินเกมต่อจากนี้ไปเนี่ยอยากให้พี่น้องระมัดระวังนะ การออกไปครั้งนี้ให้ระวังตัวนะอย่ากลัวนะต้องออก แต่ออกแล้วเนี่ยอยากให้มีการจัดเตรียมการวางแผนลดอัตราความเสี่ยง แล้วที่สำคัญเนี่ยนะการปฏิบัติการการวางแผนเนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่นะเขาคาดไม่ถึง นะถ้าเราต้องการให้ประยุทธ์ประวิตรคสช.ออกเนี่ยนะพลังของเรามันต้องใหญ่จริงนะการทำงานไม่ใช่แค่หวังว่าจะไปออกันอยู่ตรงนั้นที่เดียว ประสานกันให้ได้หลายๆจังหวัดแล้วทำให้ภาพมันใหญ่พอ นะครับเพราะเผด็จการเมืองไทยเนี่ยเข้าหน้าด้านนะ นะเออเนี่ยพูดถึงตรงนี้ผมก็พิมพ์ไว้อย่างนี้นะ คนหน้าด้านคุณต้องไม่ให้เกียรติ คนอีเดียดคุณต้องไม่คบหา นักการเมืองชั่วต้องกำจัดให้พ้นหูพ้นตา ผู้ปกครองชั่วช้าต้องล้มล้างให้สิ้นไป นะครับ เราปล่อยปล่อยคสช.มายาวนานแล้วนะพี่น้องนะ เราปล่อยพวกนี้นะกินบ้านกลืนเมืองมายาวนาน นะ มัน บทสรุปเนี่ยมันน่าจะชัดเจนแล้วว่าปล่อยต่อไปเนี่ยอันตรายอ่ะมีแต่เสียหายยืดเยื้อนะ นะที่สัญญาว่าจะเป็นประชาธิปไตยจะปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ มันชัดเจนแล้ว พวกเราหลงรอคอยนะนะหลงเชื่อมายาวนานนะ คนที่ไม่เชื่อพวกเราเนี่ยไม่เชื่อหรอกนะแต่ระบอบนี้วันนี้กษัตริย์เนี่ยนะตั้งหน่วยคอแดงขึ้นมาเป็นผบ.เหล่าทัพหมดแล้วนะ คอแดงแปลว่าไปฝึกกันนะ สิบวันเลยอย่างเงี้ยนะเป็นพิเศษเลยนะคัดเลือกว่านะจงรักภักดี ก็เป็นทหารนะที่ปกป้องตระกูลมหิดลนี่แหละนะมันชัดเจนที่สุด คือเจตจำนงเขาเนี่ยเขาจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลง จะครอบงำนะต่อเนื่องยาวนานตลอดไปจะให้เปลี่ยนแปลงไม่ได้เขาจะไม่ยอมเปลี่ยน ไม่ยอมถอนไม่ยอมถอย นะครับเมื่อเขาไม่เป็นอย่างนี้เนี่ยนะแผนการต่างๆเนี่ยเราจะต้องระวังตัวนะ นะครับ เขาโหดแน่นะครับ แล้วประยุทธ์ประวิตรเองก็ไม่อยากจะไปนะ อย่าไปเชื่อว่าเขาจะแตกกันอย่างนั้นอย่างเงี้ยนะมันไม่เป็นประโยชน์กับเราหรอก พี่น้องจะแตกกันทะเลาะกันนะเชื่อดิในที่สุดแล้วเนี่ยมันจับมือกันแตะมือกันก็พรรคทั้งสองคนถ้ามันแยกกันไปคุมที่สุดมันก็ต้องกลับมานะรวมกันอยู่ดี นะแล้วมันรวมกันอยู่ใครจะเป็นตำแหน่งอะไรเนี่ยมันดีกว่าที่จะให้พ่ายแพ้ให้กับเราฝั่งประชาธิปไตย แล้วเขาจะเล่นหนักแน่เรื่องพรรคการเมืองเรื่องการกฎหมายดูศาลรัฐธรรมนูญที่ตัดสินออกมานะ นะเพราะนั้นเนี่ยนะบทสรุปมันชัดแล้วนะฮะย้ำอีกทีนะ คนหน้าด้านเนี่ยคุณต้องไม่ให้เกียรติ คนอีเดียด อีเดียดนี่ตีความได้เยอะแยะไปหมดนะ ไม่รู้เนื้อรู้ตัวไม่มีหิริโอตตัปปะนะ งี่เง่านะไม่มีความฉลาดไม่รู้ตัวไม่ตักไม่รู้จักตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูตัว นะทำอะไรแปลกๆพูดอะไรแปลกๆไร้สาระไม่มีประโยชน์ไม่มีราคาไม่มีความน่าเชื่อถือ ทำในสิ่งที่สังคมประจานนักปราชญ์ดูถูก เนี่ยเขาเรียกคนอีเดียด คุณต้องไม่คบหา จริงๆเนี่ยวันนี้อยากจะเสนอคำว่าจงอย่าร่วมสังฆกรรม ฝากถึงพรรคเพื่อไทยก้าวไกลนะเสรีรวมไทยเพื่อชาติและพรรคอื่นๆ คุณจะต้องเลิกนะ เลิกไปร่วมสังฆกรรมกับคนเหล่านี้ จะเลิกเวลาไหนยังไงต้องเร็วพอนะ อาจจะรอจังหวะที่มันเหมาะสมอะ เช่นประชาชนเต็มแผ่นดินแล้วมันฆ่ามันฟันประชาชนหรือว่าปราบประชาชนอย่างหนักเนี่ย นะ ต้องลาออกเลย ถ้ามันไม่ยุบสภาเนี่ยคุณลาออกกันให้หมดเลยดูซิมันจะหน้าด้านทำยังไงต่อ นะครับ ต้องไม่คบหาต้องไม่นะไม่ ไม่สังฆกรรมด้วย อาเสวนาจะพาลนัง อย่าไปคบอย่าไปเสวนาอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนพาล คนอีเดียต้องไม่คบหานักการเมืองชั่วต้องกำจัดพ้นหูตา อย่าไปฟังมันอย่าให้มันได้มาเห็นมาโผล่หน้าให้เราได้นะต้องรำคาญตาอีก กำจัดออกไป เลือกตั้ง นะจะต้องไม่ให้พวกนี้กลับเข้ามาอีก ผู้ปกครองชั่วช้าต้องล้มล้างให้สิ้นไป นะครับคสช.นะระบอบนี้มีใครบ้าง เป็นกลุ่มคณะผู้ปกครองเนี่ย นะเมื่อทำตัวชั่วช้า นะ ซึ่งมันชัดอะ การล้มล้างให้สิ้นไปก็เป็นภารกิจนะจะทำอย่างไรเป็นเรื่องของพี่น้องนะนะฝากนะครับให้พิจารณานะครับ บุญรักษาทุกท่านนะครับ อ๋ออย่าลืมนะครับน้องๆที่เขาเริ่มออกไปนะชุมนุมเนี่ย ต้องออกไปกันนะ นะอย่าได้นิ่งดูดายนะช่วงนี้เนี่ยขอให้ออกกันไปเยอะๆเลยนะแต่ไปแล้วเนี่ยอยากให้คณะที่ออกไปนะรวมตัวกัน อย่าไปนะทำกิจกรรมแบบเดิมๆอีก นะครับจะทำยังไงเนี่ย การรับลวงพรางข้างหน้าไปอย่างนี้ อีกกลุ่มคณะอื่นจะไปตรงไหนทำอะไรยังไงเนี่ย นะวางแผนกัน ถ้าสารกันเป็นหลายองค์คณะได้ยิ่งดีใหญ่ ไม่ต้องไปกองกันที่เดียวให้อยู่กันหลายหลายจุด นะครับ แล้วก็สับขาหลอกบ้างอะไรบ้าง วิธีการที่จะทำนะเป้าหมายเราคืออะไรทำให้มันสำเร็จเป้าหมายคือให้คสช.ต้องลาออกยุบสภาลาออก นะครับจะทำอะไรยังไงนะ มีองค์คณะทำกันไปเรื่องเป็นราวส่วนปิดลับก็ต้องปิดลับนะ การทำกิจกรรมจะทำยังไงนะ นะ วันเดียวมันไม่ยอมออกเนี่ยจะทำยังไงนะ จี้ให้ถูกจุดนะเข้าให้นะถูกทิศนะแล้วก็ ปกปิดความลับในการปฏิบัติการจะให้เขาเดาถูก เราไม่ได้ทำผิดกฎหมายผมไม่ได้ยุยงให้ต้องไปนะทำร้ายหรือว่าก่อการจลาจลหรือนะ ก่อการร้ายใดๆนะ นั่งสุมหัวกันคิดวางแผนให้ดีเถอะ ทำอย่างไรให้มันเกิดผลโดยที่ไม่ละเมิดศีลธรรมจรรยาไม่ละเมิดกฎหมายนะ ถ้าจะต้องนะให้มันเกิดผลนะโดยท่านจะต้องละเมิดกฎหมายซึ่งมันไม่ใช่ร้ายแรงอะไรเนี่ย นะครับเป็นสิทธิโดยชอบธรรมแต่กฎหมายภายใต้ทรราชมันบีบคอเราอยู่เนี่ย ท่านก็ต้องระวังตัวอย่าให้จับได้แค่นั้นเอง นะครับ ขอให้ทุกท่านนะพี่น้องประชาชนคนไทยจงชนะเผด็จการนะทรราชทั้งหลายที่ตั้งใจจะอยู่ นะครองบ้านกลืนบ้านกลืนเมืองเนี่ยนะ กลืนบ้านกินเมือง นะขอให้ชนะ นะให้คสช.จบนะภายในวาระแปดปีนี่แหละนะอย่าให้ต้องถึงกับกลับเข้าไปสู่ในทำเนียบได้อีกนะ แล้วก็ระบอบเนี้ยนะให้มันจบในรุ่นเรานะครับบุญรักษานะครับสวัสดีครับ